ปารีณาฮาไม่หยุด แจงพิมพ์ผิดชื่อนิกกี้ ณฉัตร สุดท้ายปล่อยไก่อีกรอบ ผิดคนอีกแล้ว จากกรณีก้อยอรัชพร โภคินภากร โพสต์เฟซบุ๊กสตอรี่เป็นภาพพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี พร้อมข้อความว่า คนอื่นเขาไม่ใช่แบบท่านนะคะ ที่อยู่บ้าน 14-15 วัน แล้วจะมีเงินใช้ สืบเนื่องจากกรณีที่พลเอกประยุทธ์ให้สัมภาษณ์ถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดระลอกใหม่ของโควิด -19 โดยตอนหนึ่งระบุว่า เราก็ไม่อยากล็อกดาวน์ทั้งประเทศ เพราะท่านก็รู้ว่าปัญหามันคืออะไร ดังนั้นท่านล็อกดาวน์ตัวเองให้ได้บ้างไหม มันอยู่ที่ทุกคน ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ต่อมานางสาวปารีณา ไกรคุปต์ สส.ราชบุรี พรรคพลังประชารัฐ โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวถึงประเด็นก้อยอรัชพร ระบุว่า อยู่บ้าน 15 วัน ใครๆก็รู้จักใบเฟิร์นกับนิกกี้ณวัฒน์ เพราะสองคนน่ารัก แต่เป็นได้แค่คู่จิ้น เพราะคนแรดมักจะชนะคนดี แล้วพอพูดถึงชื่อก้อย ทุกคนจะนึกถึงก้อยรัชวิน ดาราหน้าหวานที่ขยันทำความดี ก้อยอรัชพรคือใคร ดาราหน้าแบ๊วหรือออทิสติกกันแน่ จึงได้เล่นเป็นแค่ตัวตลกในตลกหกฉาก และเธอคือใครตกอับหรือไม่ จึงต้องมาโหนพลเอกประยุทธ์ดัง เมื่อหมอแพทย์พยาบาล ขอให้ทุกท่านอยู่บ้าน พลเอกประยุทธ์ก็ขอให้ประชาชนที่คิดว่าตัวเองมีความเสี่ยงอยู่บ้าน เพื่อหยุดเชื้อสัก 15 วัน Work from home ไม่อยากล็อกดาวน์ ก้อยอรัชพรก็รีบออกมาพูดว่า คนอื่นเขาไม่ใช่แบบท่าน อยู่บ้าน 15 วันก็มีเงินใช้ เป็นการพูดให้ตัวเองดูแย่ เป็นคำพูดของคนไม่รับผิดชอบต่อสังคม ก้อยคงไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่เหนื่อยแค่ไหน และพลเอกประยุทธ์พูดเรื่อง work from home เข้าใจไหม ส่วนคนมากมายที่จำเป็นต้องออกไปทำงานเขาก็ไม่ได้แควะ ฝากนิกกี้รีบตีฐานทัพให้แตกแล้วแยกย้าย ด้วยความหวังดีจากพี่เอปารีณา จากนั้นดาราหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรได้แคปข้อความบางส่วนที่นางสาวปารีณา ไกรคุปต์โพสต์ไว้ พร้อมเขียนข้อความว่า ถึงพี่ปวีณาไกรทอง ผมชื่อนิกกี้ ณฉัตรครับ ขอบคุณครับ งานนี้เรียกว่ามีเพื่อนพ้องและแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างฮือฮา ในขณะที่ก้อยอรัชพรก็ไม่พลาดเข้ามาคอมเมนต์เช่นกันว่า ตึงโป๊ะพามพาม ล่าสุดสส.ปารีณา ไกรคุปต์ได้โพสต์ชี้แจงถึงการเขียนชื่อดารานิกกี้ ณฉัตรผิดว่า ถึงนิกกี้ดาราดาวรุ่ง พอเห็นนิกกี้ ณฉัตรพี่เอปวีณาไกรทอง ก็นึกไปถึงกองนวัฒน์เลยพิมพ์ผิดนะคะ หน้าคล้ายค่ะ พร้อมโพสต์ภาพเมาส์ณัฐชาจันทพันธ์ ซึ่งเป็นน้องชายของนิกกี้ ณฉัตรก่อนชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แบบฮาๆอำกันแหลกว่าสส.ปารีณาเอาอีกแล้ว เพราะคนในรูปไม่ใช่นิกกี้ ณฉัตรแต่เป็นดาราหนุ่มเมาส์ณัฐชา ซึ่งเป็นน้องชายนั่นเอง